ด่วน ครม.เคาะแล้ว ม.33 เรารักกัน ลงทะเบียน ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ รับเงินเยียวยา สี่พัน บาท ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ม.33 เรารักกัน ดอท คอม วันเปิดลงทะเบียนก็ชัดเจนแล้วนะคะ ลงทะเบียนวันแรกเริ่มต้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ เจ็ด มีนาคม สำหรับมาตรา สามสิบสาม นะคะ ลงทะเบียนเสร็จแล้วก็เริ่มที่จะยืนยันตัวตนได้ที่แอปเป๋าตังนะคะ ในวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ โอนเงินทุกวันจันทร์ได้รับ สี่พัน บาท ใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตัง สำหรับมาตรา สามสิบสาม ก็เตรียมโหลดแอปเป๋าตังไว้ได้เลยนะคะ เพื่อใช้ยืนยันตัวตนค่ะ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ วิธีการติดตั้งและดาวน์โหลดแอปเป๋าตังค่ะกำหนดการจ่ายเงินนะคะ งวดแรกจะเป็นวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะคะ งวดต่อไปก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม แล้วก็งวดละ หนึ่งพัน บาทจนครบ สี่พัน บาทนะคะ ระยะเวลาการใช้จ่ายก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ ค่ะ สำหรับผู้ที่ไม่ผ่านการตรวจสอบนะคะ ก็สามารถที่จะยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เรารักกัน ดอท คอม นะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด มีนาคม ก็เตรียมตัวกันนะคะ สำหรับมาตรา สามสิบสาม ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ เจอกันค่ะ ขอให้ผ่านกันทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ โปรดกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ